วิธีลดเวลาการ tuning ของงาน Laser Mark กดบวกเพื่อเพิ่มสแกนเนอร์จากนั้นเลือกวิธีการเชื่อมต่อแบบ Ethernet หรือ ยู เอส บี ลองทำการ auto tuning แบบปกติ กด Start Monitor Auto Focus จากนั้น Start Tuning จะเห็นว่า SRX สามร้อย ใช้เวลาในการหาโค้ดค่อนข้างนาน เนื่องจาก SRX สามร้อย มีไฟทั้งหมด สาม แบบและพยายามที่จะใช้ไฟทุกแบบในการหาโค้ด วิธีการแก้ให้ปิดการเลือกไฟแบบ auto ไปที่หน้า table จากนั้นค้นหาคำว่า auto ในช่องค้นหา จะเจอ Auto Internal Lighting Adjustment for Tuning ให้เลือกเป็น Disable จากนั้นกด Send Config แล้วกลับไปหน้า Reading เพื่อลอง Auto Tuning ใหม่อีกครั้ง ทำการเลือกไฟจากรูปเฟืองข้างๆ Start Monitor จากนั้นกด Start Tuning SRX สามร้อย จะใช้ไฟเพียงแบบเดียวที่เราเลือก ทำให้เวลาในการหาโค้ดและการ tuning นั้นน้อยลง